เออ
เจ้าเอ้ยเจ้า
เสียงมันออกไกลแต่มัน
หน้าบัดเดียววันนี้ฟังต่อปวดลุงโทไม่สิริคำขันยอด ลุงสวดเขาปัดลงเลยสนดอคำเฮ น้องว่าจังแปงเมโดยโคหันและโยออกนางจังแปงเมโดยก็ได้ลุงไฟ มีตั้งดอกไผ่หน่อยและเลือแก่นตานคำน้องจังเด็ดตั้งผ่านเมื่อตานและ
ไอ้คำที่ชากัน ไฟแดงออกมาก็แล้วนี่
หลายกาคุณอยู่นี่ฟังน้องนี่ขอยาไผแน่นปล่อยฟังทั่วสามแดนน้องลงยองและจางไม่เฮ
แต่ว่าลงยอกอ่ะแล้วเพื่อนเขาไปเจ็ดว่า อีดอนนอกมีคุณไม่หกอีที่ที่โล เนาะ
หน้าบัดเดียววันนี้เตนี่นาเตขับใส่เจ้าสถาเก่าและปออุ่นสองเมเฮกเนอวันเทไพสังและบ่มีมาไก่เตนี่อีหลาดอกไม้ที่จะอ่านโคตานเดียวโคตานไหลมายัดขึ้นเละ หน้าบัดเดียววันนี้โคตานไหลเดียวท้ายใจเตี่ยวคงคำปีจัดอันเดอนี่อีลอดาปิ้นน้องขึ้นและที่ใดบอกไปเฮกเนอวันฟังต่อปอดดาวใสแจ๋วคงอินและว่าสังหันปางเสียงตึงซ้ำในโลกตังคุมมีกระตุนบุญเจ้าสัพพัญญูและไปหอดตันก่อเมื่อจอดยังตีหันสางแปงกินตันถึงนั้นมาหลายปีว่าตีมาเพื่อแซ่พวกคุณโลกกว้าง หน้าบัดเดียววันนี้เขาก็โจกันอดอยากสั่งตันไว้เตไก เขาก็โจกันอดอยากสั่งตันไว้พวกเขาคอสินใครเหอปินอินใครเหอกัดยินใจไว้ปินไฟใหม่บาปเขาก็โจกันอดอยากสั่งตันไว้เตไก ตามกำพระศีลังอริยมิตร เจ้าตุนคำได้สั่งพระติบมะมาละเจ้าปังข้าวเลยมาบอกฟุ้งกุ้นให้ได้มีจิตใจศีลและบุญโจกันสั่งกินตันและวิเศษตาละสปาได้ตันซ้ำทุกสิ่งนานามีตึงกำ มีตึงทำกรรมวาจาหากมีหลายๆห่อง การจอดเสียงพังพร้อมทุกสิ่งนานา มีตึงทำคำวาจาความปีเดินและวันเกิดโกเดิดใหม่โวลวนพยาธิมาจุนโกปินอุณหะกันจะดีได้ตันทำสิบห้าวันสุดลายผูกได้ตันแล้วดีเหมือนตีหันตา มีตึงทำนิยานิกะก็หักตันเล็บลอยตัวปออุ่นก็มาตันตึงจ้างจ้อยมาจ้อยและผิวอาจขาวป้อนซิมซอนไว้เลงกันและจุนพอ นาบาดเดียววันนี้ตัวปออุ่นก็มาตาตึงโดยโจน้อยและบ่ยาตุงใจ มีตึงจำมอนไกวและกับตึงปัดเป่าเจ้าสถาเฝ้าแล่นสางมีตั้งกุมไฟบินใครอยู่เป็นอินตะสินขึ้นโค้งบุญก็จะอยากตัวปออุ่นก็มาตานตึงขึ้นได้นักหอนแดง โดยมาตานตึงโจปันพื้นและตุงปันโตสั่งกินตันและครับไก่โดยมาตานตึงหมอไทยนำในร้องสาราเต็ดวังไซ มีตังโบไข่อาในน้องและเพื่อดอก
ที่เราอุ่นว่า เราอุ่นเขากล่าวมาว่า หน้ามาจากเนี่ย มีอีกมันมาถึง
นาบาดเดียววันนี้ตัวปออุ่นก็มาตานตึงไฟดอกแจงโตฟ้าจะเมื่อดังเดินปิงใครอยู่ใกล้ยินใจ
ท่านเนี่ย มีเขาถามว่า มีมาถึงเนี่ย เขาเขากล่าวมาว่านะ ไอ้นั่น
ก็ได้ตันมือลานโกดเดียวนางก็ตาไข่โอดเสียงตึงสั่งและตาได้บอกไป
สิบโมงสิบโมงเราไปแล้วเนี่ย
เกเนอวัน
เนี่ย
ตัวปออุ่นก็มาตานตึงของตานตึงตุ่มแปลกความและเบายาของโห
เนี่ย เอาให้กำลังใจกันอืม อืม ก็
นาบาดเดียววันนี้ของปอโปตอจังใครเหออานิสงส์ใหญ่ขึ้นและเมื่อต่างเจ็ดสามปออุ่นเจมาตานตึงอัฐบริขารมีตั้งผ่าเลืองงาม นาบาดเดียววันนี้ตานตึงอัฐบริขารผ่าเลืองงามดอกไหม
ปอนี่ยินอ่ะนี่ อันนี้เจยินไหมนะเออ
หุ่นใหญ่ขวางละกว้างก็มีอยู่ปันตาหามาไว้ติมเฮินแล้วก็ขอตาขอเห็นต้องเข้มก็ตาสิ่งกี่แสนปอก็มาแปลงตึงอัฐบริขารลงมีตึงผ่าลบกูเจจุง
เจยินเนี่ย
มันตั้งไหนตั้งไหน
นาบาดเดียววันนี้โลมาตาตึงผ่าหุงความเลเบายามวนโหครอบโคนายเอาใส่เท้าปอหน่อยมีตั้งถวยรวย น้อยหอยอ่างมาลา มีตังคุ้งป้าจ่องแคบตีนสู่ใส โคไทยใดมีไว้ติ้นกะเสือเตียวเมืองไทย ใหญ่ใหญ่หอยเกียนเลื่อนลุ่นสุด มีตึงให้หูดเขาย้ำเจ้าและผ้ามีดเส้นคอเปียงกันทออาศัยเฮาปอมหอย มีตั้งถวยน้อยน้อยหอยอ่างมาลา มีโลและตาความปิ้งโตกระตึกไม่เฮ
อืม
นาบาดเดียววันนี้หาใส่สิ่งจึงซ้ำว่ามีตีวิตเคินตะปออุ่นก็ไปเชิญปังความ
นั้นก็ตายอยู่
<laughs>
อ่าตาม
หมด หนาวมันมา
เอออาจารย์เออยีแล้ว
นาบาดเดียววันนี้เราไปเสินเอาด้วยพี่น้องเจียนคาวงศาถึงอันคุณตามตาและแก่นายในบ้าน
ยีแล้ว
เกิกหยานกำแล้วว่าที่ตกแต่งหาบุญ ให้อยู่ปินโกสุนและบ่มีตีสันลำจากนี้ไปแล้วอีลอลาโตหน่อยที่จัดอ่านของตันว่าจะขับใจหวานนี่หากดูเรียบร้อยอีลอลาขับพอยนี่มันเบาปินกำมันว่านางและที่ว่ากำสังจัดเกิดเกิดคำคำและบ่ปินกำเนียนคุณอยู่นี่ปินเจน
ว่า
อีลอน้องอีลอลาโตหน่อยและกันจริงมีอายเสมีคุณและนายนี่มานั่งอยู่วังแวดเฝ้า
อ่า เออพยงละนี่ เนาะเออเพิ่นจะบอกลง
นาบัดเดียววันนี้เมื่อหาเจ้าพี่น้องเจนคาวงศาเธอนี่นางก็จะขับไปหาและตาไหวคุณนายและพ่อแม่เดี๋ยวนางก็มาคิดเตตังมือเก่าพ่อเจ้าสถาเก่าสั่งแตงหาบุญเนกเนอวันพ่อก็มาเอาคุณโทสั่งคุณตันและฟังใหญ่พ่อก็มาได้ตันพร้อมและภาษาพื้นใบ พ่อก็มาเปียกจุพักบ้านฟ้า หินใบและหลายอย่างมีตังถวยหวานผ่านไว้ใส่ขันธรรม มีตังโคเลินลายนำนาคุณและตันเรียบร้อยเธอนี้อีลอลาโตหน่อยที่จัดอ่านของตันเนกเนอวัน
นี่
นางคุณตาเราตามกันและดาไหวของตันและพ่อแม่
มีแหละเนอะ
เตียวมือเก่าที่ย่อไหวหากซาตอนนี้จันดาน้องไตยอ
คำเนี่ยมากินมีแหละเนอะ
แสงก้อยนอมโนบ
สิบบาท
โอ้นี่ป่านี่ว่ากะตะยอม
ใจนี่ ถ้าหลายคู่เนอะคู่บานี่ เอาหลายคู่ ใหญ่นะหลาย
หน้าบัดเดียววันนี้โคตันมีอยู่นี่หลายลำ ดอกคันคำยามนั้นเจ้าพ่ออุ่นก็มาแปลงเลินกำกว่างมุงงามและสีขาว สาราจางเปียงไว้ประตูวัดหับไข สะทาไว้ใส่สีมุงเบิ่ง ตั้งตะหลังเติมป้ายไต่ไว้มัดโคเกียน ลายเส้นสีพินเงินและบักใจไปมัน ตั้งหลังตันเดียวก็พระเจ้า
เอา เออเอาใส่เอาใส่เอาใส่ขึ้น
นางสีเจ้าใจ
ได้ใส่พื้น
และไม้เมตเอาเฟดไว้ที่เนื้อดาบคำแดงโอเลเมก็มาจัดแจงได้ตั้นทำและมีแสนตาละ นางก็มาไขปยะหูคนรู้สุดเข้ามาฟังเดี๋ยวนี้หิมตาบางนาตาไหวของตันและพ่อแม่อุเตตังมือเก่าที่โลกาของตันจัดจูใสวันวันไหวเหมือนเดินและออกไม่เฮ หน้าบัดเดียววันนี้เธอนี่นางก็ตาโนบขาบไหวนบนมนบขาบย้อนย้อนเธอนี่นาติสาสียอมือไหวจอมโหนมนบนางจุติโควาลาจะสะเตตุลีติตาลงยองแสงมุยขับสายอไหวยังว่าละวัตนะเกี่ยวติดไทยวิเศษดวงคานยังมีลายในยาลายากังกันและโอ้ยเจ้าสัพพัญญู มีไว้หลายจอง หน้าบัดเดียววันนี้เมื่อหน้าไม่ไต่สองโลกามาจับเป็นพละมุนและสืบเมืองฟ้าเขาก็จกกันเลี้ยงหันไว้เมื่อหน้ายาพามาสินธรรม น้องเทวพุทธเจ้าปิ่นเก่าและก็ยาธรรมโมสังโฆเจ้าตั้งสามในปีใหญ่ เมื่อหน้าไม่หนอเกี่ยวลำเจ็บเราพัน เราก็จกกันเลี้ยงหันโลกุตละธรรมอันบนกุ้งตำไว้ปันเรา โอและติบนี้ หน้าบัดเดียววันนี้เฮาอย่าไปโจกันและที่โดยพระพี่น้อยลองดาเจ้าจีมาจากตกอวิ จีและอยู่ในนาลอน เขาก็โจกันหุงไฟเออด้านพร้อมยาธานีเงินคำ มันจักปินลำเฮอเกี่ยวใสงามวิเศษ เตียวเต็ดไหวเมนำสมุตตาสะกอน โคตานขับทุนท้องลองซิมซอนในหลายหลาก นางหากได้หันแล้วที่โนขาบของตานในเกเนอวันลาที่โนขาบตามกองโคตานขับทุนท้อง พุงปนเราจังสองและขับสายโยไหว ยังมีผ่าดอกไม้อุ่นอ่อนสุขามัน ฟังโพธิญาณเจ้าเอาตุนและเล็บโลก มาโปรดเหือเฮาปนเขาสู่เนรปาน ตานก็มาเฮินสั้นเขาจุมโก โอและมาลอด หน้าบาดเดียววันนี้ตาก็ตาตอดได้หันแล้วสยองญาติไปมา ที่มาฮอดด้วยสิงเกี่ยวอาลากุตาละ ตาพระเจ้าหันแล้วที่เขาใหญ่กันทอนตาต้องหญิงลังกาและที่เพชร วิเศษผาเลโลนจัดเมื่อนางนอกหน้า งามคอตาหันกาเมื่อกะเตและปิ้นแขนตาก็เย็นต้องแคมสยองญาติไป มายามนั้นอลาหันตาเจ้าเฮือนซานสยองปัดออก หน้าบัดเดียววันนี้เราจึงมาบอกเมเก่าและตั้งเตโหผู้นางปัญจาปฏิโคตมีหากปินเมนาจัดเตียงผากุ้งเก่าและโยกออกมือตานโพธิญาณหากปินลูกเกี่ยวตั้งเตหันมาแล้วก็ก็สืบกันมาเสมาโซลาภาพร้อมเปมกันและคือลำและถึงผาทองนำกับเจิกสะในพาย จังเล็บจานไทยตามาเทที่ทำพระเจ้า ทำมาก็ตั้งปิ้นเก่าคือลำใส่ปิ้น จึงนำธรรมขันและเอาไว้คงนอนก็สามือปอก หน้าบาดเดียววันนี้อันนี้เปิ้นหากได้นับไว้ว่าเป็นเครื่องคูบา ไม่เต้าเล็กเกี่ยวดันดาหลิวกอดปัดกอดเหือจานซ้ำและจึงเบากับหิน จกกันเจาะท้ายไว้คงอินอันดีแจนเด
บินมาหากันเลย มาหา
มา
มัน
ได้ใช้เลย
มาเลย มาเออมา
หน้าบัดเดียววันนี้เดียวอีลอน้องก็มาไทยเห็นโยโมสวยโลคาของตันเนปีเอ้ยวันจัดดูใส่วันวันได้บ่มีตีสั่นเดี๋ยวนี้นาเตียครับวันเจ้าเมเลง
ใช้เลย ยอมเลยมาเลย เอา เอาเรื่องจริงอ่ะ
คือว่า คือว่าเกี่ยวดอกไม้ปีอินจอมเล่เกเนอวัน
ก็ไหน
ก็จิตใจดีเขาเลื่อนจานเลยมาจอดมาหันอีลอดลาโตหน่อยมาตกแดงตานสู่ให้เออนาบุญจักป่ากู
นั่นอะไรอ่ะ
ตุ้งโควันเกี่ยวโคให้ปอนั้นมอง
แม่น
ยอม
หน้าบัดเดียววันนี้เดี๋ยวนี้นางก็จะได้สอนลูกลาอีปันลาบกับโตให้เกเนอวัน
เรา
อันตุ้งโคเกี่ยวจอมเล่ปีอินและมานั่งอยู่นี่เสแล้วและมาปันสู้อีลอดลาของน้องอันมาออกจากนี่ไปแล้ว
ใช้ใช้ใช้มันขยกอ่ะ
ปิ้นเจ้าเมเลงเลยนางเสียงคายคำ
ก็ เพียงกันเนอะ
ที่ได้สุขลำใจเกี่ยวโคให้ปีอิน
เขาเพิ่งกินนี่
หน้าบัดเดียววันนี้จึงอันโพกินเกี่ยวเตียงเมือง
ยอ
คือว่าตุ้งโค อันว่าปีนั้นมองใจบ้านขอบุญจินบุญตันและเติมเลื่อนจอยกำหลังจากนี้ไปแล้วปีอินใจบุญเอาตุ้งโตได้มน ได้ปันสู้และจ้างไหม อันมามุกไว้หนีไปแล้วอย่าไผไข่เจ็บปิ้น คือได้กัดยินใจไว้โคให้และสามสา น้องไหวว่าแล้วสุมมักดังใจ อันว่าปีอินและจะไปตั้งใด คือได้เปิ้นและทอบเงินทอบคำมา
อันนี้เป็นห้องแม่นายเงินอัน แม่นายเงินอันนี้เป็นแม่นายเฮ อันนี้แม่นายเฉยเออ เอออันนี้เป็นกินก็เสียวก็แล้วกัน
หน้าบาดเดียววันนี้เมื่อหลาลูกลือมาปันลาบก่อนดีเสตอเนอปีอินจอมเล่ปีเอ้ยที่ก็มีโตเขาโคให้เลยมาอยู่อินคู่ความลูกเต่ากับโค คือได้นาบุญของเป้งโหและตาเดียด ขึ้นเลยอย่าไผตกไหล เมื่อหลาดอกไม้มาปันลาบก่อนดีเดี๋ยวนี้นาเตียคาไลซีอันว่าปีอีเก่งมาใส่สู้และปันลาเดี๋ยวนี้เสียงอินหลาปิ้นน้องนาตาไดโซโน นาตีเอาตุ้งโตปากจ้ากำตัน แล้วเมื่อปีเก่งล้อยและได้ออกเฮินหลังกว่างแต่มาปันสู่อีลอน้องยิงหลาหวยตะปันลาบก่อนดี
แต่ว่าเก่งด้วยอ่ะเก่งเรื่องเก่ง
แบ่งปันปิดจำปี ขึ้นมาใส่สู้เงินจีกันมาปีอีเกียงเลนำลาก็ตายเกิดปินเสตอเนอวันกันมาปีอีเกียงเลนำลาตายเกิดปินคำไม่ได้ย้ายคำผ่านมาลาบ่ของตอมอน
เปิ้นมุมแก้วเดียวกันนะ
ฮะ
เปิ้นมุมแก้วเดียวกัน ก่อนนี่เรา
อย่าวัดยากนี่นะ
เปิ้นมุมแก้วกันเด้อ ไม่ใช่
มันสั่งเก้าที่หนึ่งเออ
หน้าบาดเดียววันนี้ได้ลูกอ่อนน้อยใจบานก็และปัด
มันดีสองสอง แม่นจ้ะ
ใจใจเอ๊ะสองก้อมันนำมา
ผางกันต้อง จึงเฮินปีเกียงนี่ขึ้นกังและคำกองกัน
เออนะ
ก็ทำไมสวยๆอ่ะ
เมื่อนำปากเลิงและเกิดกองให้เก่าที่เมื่อหลาลูกเก่ามาปันลาบก่อนดี
เออ เออก็ได้เอา
นั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้นาทีคะและสีหักดีและได้
มันเสียตัว
นาทีอู้พี่น้องอันเปิ้นใส่ยินสู้แบ่งปันปิดสู้
เออเมื่อไอ้ของมันเมืองยองเลยอ่ะสามสาม
มาใส่สู้และปันลา
ตายเลย
เดี๋ยวนี้นาทีคะปันเจ้าเมเลงและโตเมอีนนเนเกเน
นะก็หันหนอ
วันจึงโคปันเกี่ยวโคให้และปอจิง
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
หน้าบาดเดียววันนี้ยามนั้นโตเมนนก็โดได้ยินลูกเมียนมือสะทาเกี่ยวและปออูสองเม
นี่
มาตากินและตานเปิ้นก็ไปเซินเอายอดสายใจโตเมนนก็มาตับแต่เตียวรอดเจ้าจึงอันปอจึงได้ปิ้นเก่ามาเอาหน้ากับตาขอให้คุณบุญหักษาและถึงเลินและถึงเฒ่า ออกจากนี้ไปเยาเมนุนเกี่ยวดอกไม้ก็สุมมักนางใจแม่นนเอ้ยวัน จึงปอจิงและตาไปตั้งใด กันมาตัวปอจิงและไฟแขนไฟตั้งใดเหมือนไฟเดินหาที่ได้เจจากาช่วยกำในเมื่อจังเจ็กสารตัวเมนุนอายุสังขารเจ้าหึงนั้นมันแก่น
นี่ซุ่มเซยแล้วไปคันสู้ไปคันเซยปอกันเนอะ
บอกตั้งหลังนี้ก็เดียวเลย
หน้าบัดเดียววันนี้
จ้างก็เซยหรอก
เจนำและใส่หูลองทอง
ตั้งหลังนี้
เฮ้ย
นาวอนข่อยปันใจและโจบใหญ่ เดี๋ยวนี้นาเตคะใส่เกี่ยวโปเล่งยอดอ่อนคำปิ้งเนเกเน วันจึงอันเมปิ้นใจหลานางโนนและเมหัก
ย่อไป
จักได้จอยกำจึงมาใส่เงินตาลจับตามันมาจบยาโปเล่งนานิจันสิงตึงซ้ำนาตาได้ปันลาบก่อนดี
ลา
เดี๋ยวนี้นาเตคะสีอายคำ ปิงปัวเล่งใหญ่ ได้มานั่งอยู่นี่เสแล้วก็จกใส่เงินซอง เมื่อได้นาบุญจักปาคูที่อยากให้ตกไหล
นี่ น้ำมันเจ้าไว้เถอะ
ถึงอันเนลักสอนดอกไม้ลาอีนางโนนเดียวเอาขึ้นโต ปันสู้และจ้างไหม กันมาหมดไป ไปแล้วคำปิงอายปอเล่งและไปได้ข่าวนาวสาวแสนปีก็อย่าร้อนและไปไข่
มาเดี๋ยว
หน้าบัดเดียววันนี้คำปิงอายดอกไม้ปอเล่งใหญ่เงินซองจอมกันเขาเลื่อนงามมาจับจอดกันมานางบอกถึงปิงซ้ำก็สุมักนำใจ กันว่าใจและตาไปตั้งใดจบยาเงินล้านกันว่าคำปิงใจและที่ออกจากบ้านเตียวป่าเมื่อจบเงินซองเหมือนคำลงยองและตึกจันจอยกำลำจากนี้ไปแล้วสุมักนางใจก็ดีกาวันเจอนิ่งนางก็มาจะแลใครดีกว่าใส่สู้และปันหลาตั้งตอนนี้เมื่อหนาวสุมักนางใจ และนี่เป็นใครน้องลงยองนางคอยใครกิน
สองฟองแล้วเจ้ เฮ้ย เฮ้ยคนการนายนี่เฮ้ยมาเลยคนนายน่ะไปชุบมือ
ใจมาตั้งวงตั้งหลังเวลาเปิ้นย่างก็เซย
โอ้คนนายเออ
นะ คนนั้นน่ะ คนนั้นจะอยู่ได้หลายที่ เวลาเรือ
หน้าบัดเดียววันนี้และที่ใครกีปนะเจ้าโปเลงปีนั้นยี่ใจหวานเนอเนอวัน ปีนั้นยี่ก็มากินและจาน เจ้าจอมแปงและพ่ออุ่นให้อยู่ปิ้นหุ่นนี่มาปันปีนั้นยี่เจ้าโปเลงเตบานมากยัง วางโต๊ะเขาเดินจานเลยมาจอดให้หันอีรอหลาโตน้อยเลยมาใส่เงินสู้ คือได้นาบุญจากป้า ปีนั้นอีโตดีหมู่เมลุงเต่าก็นาบุญเขา คือก็สุมักนางใจกันว่าปีนั้นยี่และตาไปตั้งใด คือได้เปิ้นสนเงินสนคำในปันเจ้า
อันนี้เขาไป
หน้าบัดเดียววันนี้มังมุนคุณเจ้าและพี่เจ้าเกขอ คือได้เงินคำทองเต็มโมเลตาที่บ่มีที่ซ้ำ หลังจากนี้ไปแล้วเจอนี่หลาอีเสียงน้องที่ปิ้น เกี่ยวและจะเข้าเพียวซนมาของเริ่มอ่อนจนได้หลายวงนานีที่รอน้องยิงหลาและใครหูจับตีนักเบา กันมาเฮาทำกันนี่คงจับใจสะทาโลกเกี่ยวจอมแปงและพ่ออุ่น คงจับใจแป เอ่ยสุดเจ้าสะทะเก่า จุงเมจังใจบุญเนอเกเนอวัน เออนี่นาที่เอาคุณโตและทับที่ปินเมอและทับอาย นาบัดเดียววันนี้เออนี่อีลอลาโตไออีปีปินความใจเกเนอน้องเจว่าโคตานมีอยู่นี่อาตาคุ้มคำเกี่ยวปีเจอคุณที่ตรงอันใดปินนักมาแลนอเดียวเว้ยวันโคตานมีอยู่นี่อาตาคุ้มคำปีคุณที่ตักอันใดปินใหญ่ อันใหญ่เตอันใดใหญ่เลอจู อันว่าเคียงคุณน้องทำใจ อย่าไพ่เฝ้าเก
อันนี้อันนี้จางจางเขามารู้ผมพังเขาได้นะ
นาบัดเดียววันนี้ก็มาโคตานมีอยู่นี่อาตาตกหนังวันผูกเจ้า พออุ่นเจ้าสะทะเก่าเตียวออกเมื่อตานเจ้าว่าปฏิเอาเมื่อตานไว้และปันวัดกี่หลัง ตานไว้และปันพระกี่ตุน วัดที่ไหวกันว่าพระที่ไหวขึ้นมีไหวกี่ตุนสะใจเอ่ยเพียวซ้อนพี่เอ่ยวัดอันว่าวัดที่ตานขึ้นมีไหวกี่หลัง พระที่ไหวขึ้นมีไหวกี่ตุน น้องเจว่าวัดไก่บ้านขึ้นมีไหวกี่ว่าวัดไก่บ้านขึ้นมีไหวกี่ว่าหมากหินสีมาตั้งตั้งไปนี่กี่โหนย
เว็บที่มันหรอ
นาบัดเดียววันนี้ก็เอ่ยน้องถามอายก็เลยอ่อนใจเมา แม่นเมื่อสะทาตกบ่อุ่นและตกกลางใจได้ยอตานตุนดอกกันมาซาดอกไม้ตกไก่ อาในสูงใดตานใดกันมาซาดอกไม้ตกไก่อันนี้ดูอาในสูงใดตานใดแล้วพี่เอ้ยวันเก่งไข่น้องถามไปแล้วก็บอกน้องเจว่าขี่ผึ่งใดลำเตนปินเว้นสังและที่นางไข่หูจาที่ว่าปินขี่แล้วซึ่งแลเตียงยอตาน
ลูกน้องเป็นอยู่
นาบัดเดียววันนี้แม่นมือสะทาพันตกกลางใจ ยอดตานพังละสมีซิมอีสอนเพลงกันสะวันจัดการอยู่ก็ลอยด้วยดวงปันพังจะเอาตั้งวางไว้แล้วเอาน้ำมันง่ายใส่ จกเอากับที่ใดและทุ่งเสือขีดเตอออกปิ้น ไฟ จิไฟพอบผู้พังไตบุจาตีในวัดธาตุ หน้าบัดเดียววันนี้อานิสงส์ได้จ้วยกำจึงตามอกตันใดสะทาตกปกและตกกลางใจ ได้ยอตานและไฟดอกและสามีออกเสียงโตฟ้าและหันหูแก้มดาวอานิสงส์กว้างข้างยาวก็ฮือพอปีกว่าคือโตเสียงตึงซ้ำและตกอายโซโน กมาสะทาตกปกและตานตุ่มแตกปองโลอันนี้ดูอานิสงส์ได้ตันใดสะทาตกกลางใจได้ยอตานและไฟดอกและสามีออกเสียงโตฟ้าและหันอยู่สายไล่พิธีคุณตั้งหลายก่อนบูชา ตีในวัดธาตุ
ยังไม่ได้ทำถึงเลยเนาะ มันจะมี
หน้าบัดเอววันนี้อานิสงส์ได้ขาดกำจึงจะบอกตันใด คือน้องสายใจน้องทางไปพี่ก้อยบอกน้องหลักอายก็สอกบอกไล่หูเธอเดียวเอ้ยวันกันว่าจุดเละเขินเสียงที่ในดีใจก็บอกนางตึงซ้ำนางถึงจะขามลงลำอ่อนอายกว่าไหน พี่ก้อยขับปันสะทาไว้เปิ้นดีทักทอฟังพี่แก้วอุ่นจากหนีไปแล้วก็เดิกดึงอ่อนหน้าจออ่อนหน้าก็ยังเนีย